สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มายังบ่ฮอดป่าซ้ำ กำลังฮอดแต่แคมป่าก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกแรกแหกหมาน นี่ ปะ เข้าป่าบัดนี้ มีดอกเดียวนะบ่ เบิ่งหมู่มันก่อน อ้าว คือบ่มีหมู่หึ ยังบ่เห็นเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย อันนี้หาลำเก็บ แต่เก็บมื้อวานเนาะ มันก็งามอยู่ ยังบ่พ้อแบบเป็นหมู่เลย จูมหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เป็นดอกเลยตัวนี้ ขอบคุณหลายๆที่ยังออกให้เก็บ นี่พี่น้อง หม่องเก่าก็ได้หลายเติบอยู่เด้อนี่ มีจูมพร้อม พี่น้อง จูมบักใหญ่ คืออยู่จูมเดียวอันนี้ ใหญ่อีหลีอีหลอ เพราะว่ามีจูมเดียว โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ เพราะว่าจูมเดียว ไปหาหมู่มันก่อนพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง บ่หมานพี่น้อง โอ้ ไปเห็นแต่หม่องเขาเอา พอได้แต่ป่น ได้อันใหญ่มาสองอันพอดีป่น บ่ได้หลายเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แกงนี่บ่พอ พอแต่ป่นมื้อนี้ ขนาดไปแต่ตี 5 คนเต็มห้วย ไปโลด เห็นเขาขุดเอาอยู่ บุบำบุบำอยู่ เขาขุดเก็บใส่กะต่า ขุดเก็บใส่กะต่า แต่บ่ได้เข้าไปใกล้เขาเจ้า เพราะว่าเขาเห็นก่อนเฮาเนาะ เฮาก็ปล่อยเขาเอา เยื้องก็เยื้องหมดคืน หาก็หาหมดมื้อ หม่องหาผัดน้อยเดียว พี่น้องว่าไปหาอยู่บ้านบ่าวมี บ้านลุงกี้มันจั่งหลาย แม่น เห็นเพิ่นเอาลง <laughs> โอ้โห หลายอีหลี เขาเจ้าไปตอนใดก็ได้ มีแต่หมู่ใหญ่ๆ สามเทื่อไปก็ได้ สี่เทื่อไปก็ได้ ห้าเทื่อไปก็ได้ บัดเจ้าว่า มันหม่องหาบ่หลายปานใด หม่องเขาลุงกี้จักเขาเจ้าไปหาทางใด หาในบ้านหรือว่าไปหาอยู่ไกลก็บ่ฮู้เนาะ บางทีเขาเจ้าก็ไปหาอยู่ไกล แบบว่าขี่รถไปจอดไว้ตามเถียงคน แล้วก็ไปหา เฮามีแต่ลงห้วยอย่างเดียว คนหาผัดสี่ห้าหมู่บ้าน ของหมู่บ้านมันอ้อมห้วยเนาะ ไปทางใดก็พ้อแต่คน เฮาก็สิปิ้งป่นกิน ได้หน่อยก็กินสมได้หน่อย ไผก็บ่ได้ ไผก็บ่ได้จักดอก แต่ว่ามันออกหลายอยู่ได๋ เห็นแต่หม่องเขาเจ้าเก็บหลาย ทั้งเก็บทั้งขุด ทางใดก็ได้ แต่ว่ามันคนก็หลาย คนหลายกว่าเห็ด ผู้ใดหมานแล้วก็ได้ ผู้ใดไปก่อนนะ เว้าแล้วก็ได้ แถวเฮา ผู้ใดไปก่อน ผู้ใดหมานนั่นแหละเนาะ หมานแล้วก็ไปก่อนแล้วก็ได้ อันนี้เก็บลำเก่า หม่องเจ้าของเก็บแน่ หม่องเขาเก็บแน่ คือว่าเห็ดปวกออกแล้วอยากไป ได้บ่ได้บ่ฮู้ ขอแต่ได้ไป คือว่าหม่องหั้นก็สิออกหม่องนี้ก็สิออก บัดไปมันก็ออกอยู่แต่เขาเอาก่อน บางหม่องก็ยังบ่ทันออก
ตึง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  ไป เอาไปสู่ของกิน
โดย
กูได้เห็นผอมบ่เนาะโอ้ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
มันคือตาเหลิน
เห็นแล้ว มาแต่ไส
ไอ้ตัวจ้า
มาแต่ทูซา
อะไร
มาแต่ทูซาขึ้นมา
อ๋อได้
คอยคอยลูก
อ๋อ
หยัง
มันกินไหม
หยัง
กินน้อย
โดย หยัง
ว่า
โดย กินแล้วไหม กินแล้วไหม กินแล้ว กินอยู่เห็ดปวกนี่ กินนม บ่กินเห็ดปวกบ่มัน กินนมพอ ไปชื่อมาเลยแม่พูยหน่อย ไปชื่อมาเลยแม่พูยนะ
มันมีอยู่
มันก็มีแล้วเป็นโลนะ
หมายถึงหนักไม่นาน
บ่มีแล้วก็ไปชื่อมาไว้แล้วแหละ มาพ้นตกกับว่านจากลง
มันเป็นจังซี่ ใครเห็นนะ
นี่นี่
กินน้ำไหนละ
ปนกินมานี่
นี่กู
เอา ไปเฮ็ดอะไรพิษ
แกงกับทำอิ่มจ้ะ
สิไปเฮ็ดอะไรมีเท่านี้
กินนะ กินน้ำมันอะไร
กินเนาะ
กินไงล่ะโอ้ย
ขอบใจเด้อ
โว้ ลายกระโดดเนาะ
ยายบอกนี่นะ
เอาก็ให้เขากิน เอาอะไรก็เอาแล้วเนาะ
เอาบ่ได้ ไม่
โอ้ยพอเอาสองอันหนึ่งลูกกรอบไปแล้วลาย กินบ่พ่อบ่ได้เนี่ย
อืม
กินบ่พ่อบ่
เอาไปปิ้งป่น
คน
กินไหน
โอ้ยยอมเลยคันปิ้งป่นนี่
กินไหนกินไหน
คันแกงน่ะได้อยู่คันปิ้งป่นนี่ยอม
โดย ไปแกงไปแกง
บ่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 
อืม
จะว่า
มื้อนี้ขี้ขลาดมานี่
กิ
อืม
นกินไป
แกงให้ผัวกินแหน่แกงให้เมียกินแหน่จักมื้อผัวก็
นั่น ยังอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไม่ กินหมดแล้วบ่
อืม
กินหมดแล้วบ่
ให้พ่อกินหมด
อืม
บ่ ตัวนั้นไหน
โอ้ยเป็นไปตาเดียวแต่ยุงกิน
ยัง
ยุงกิน
กินได้
เขาเจ้าว่า
กินได้
เห็นและบ่ควายนะ ยัง
ควรมันใช่
ง่วงนั่นแหละไป
ไป
จักผู้หญิงตั้งแต่บ้านนองเซโน เราว่าเห็นและบ่ควายนะยัง งัวว่ะ ยังบ่เห็นงัว
กินได้กิน
ให้พอกินลูกให้พอกิน
อะ
ให้พอกินอย่าไปถิ่ม
กิน กินหมดแล้ว
พอกินหมดแล้วบ่
เอากินหมดแล้ว
คือบอกเห็นนะผูกว่าให้ข่อยนี่เด้อหมัว
โอ้เพราะว่า มันลี้คนเด่น
มันอยู่แถวป่า
เห็นแต่เชือกเห็นแต่ห้อยเชือกหม่องเก่านั่นก็ได้
อืม อยู่แถวใด
มาถามเราผู้หาเห็ด พอน่ะบ่เห็นเนาะหม่องเก่าหม่องเห็นมื้อนั้นแหละ
อืม
บ่เห็นแล้วว่าถามเราผู้หาเห็ดเพาะนะคือว่าเห็นเชือกนี่ว่าเห็นแน่นอนว่ะมันแล้วบ่เห็น สงสัยมัน
มันนี่แถวป่าน่ะแหละ
มันย้านคนแบบคนไปก็ไผก็ย้านนะ
มันตื่น ตื่นแหละนะว่าแล้วก็เล่นไปก็ตื่น
บุด
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดีสบายดี
สบายดีได้ไหม น้อย ไป
นั่น อิหยัง โอ้